ร้านเนี่ยเสื้อผ้าสวยมาก
น่ารักจริง
สวัสดีค่ะ จ้าเชิญตามสบายเลยค่ะ
โอ้ยเสื้อผ้า
นี่พวกเธอข่าวโอนสลิปปลอมเนี่ยช่วงเนี้ยเยอะมากเลย ช่วยกันตรวจสอบดีๆนะพวกเธอ ได้เจ๊
ได้ค่ะเจ๊
โอเค
อุ้ยต่างหูน่ารักจังเลยซื้อไปฝากลูกสาวดีกว่าโหน่ารักจังเลย
นี่พวกเธอเมื่อกี้เนี่ยเจ๊ที่เดินเข้ามาน่ะเขาแต่งตัวดูดีมากเลยสงสัยมีเงินเยอะ
เจ๊เอาของอย่างอื่นได้
ของชื่อเล่นเหรอจ๊ะ
เอาแค่นี้ก่อนเหรอดูเลย
โอเค
เจ๊เอาอย่างอื่นไหมอ่ะ
แน่นมาก
อ่ะ
ขายของเก่งอะเราอะ
อันนี้โนบ้ามีนะ
ซื้ออีกฉันแถมอีกนะเนี่ย
โอ้ยแถมให้อีกอะ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
เอาหมดนี้เลย ของพี่เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ค่ะ ทั้งหมด 200 บาทค่ะ
นี่ดีกว่า
QR code สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ
เอาอะไรอีกไหมล่ะแกโอนแล้วค่ะ
ค่ะ รับยอดค่ะ สแกนได้เลยนะคะจ้า สแกนได้เลยนะจ๊ะ สแกนได้เลยนะคะ ขอดูสลิปด้วยนะคะโอเคค่ะ
โอนแล้วนะ
เมื่อกี้
อะไรอีกแล้วแก
เมื่อกี้ฉันเห็นนะ
เห็นอะไร
แกไม่ได้โอนสลิปให้เขาจริงๆใช่ไหม
แหมแก ขายของได้ตั้งเยอะเห็นไหมล่ะแค่สองร้อยไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะทำไมยอดมันไม่เข้าวันเนี้ยคุณลูกค้าเมื่อกี้นี้ไม่ได้โอนให้เงินให้แน่เลย เดี๋ยวก่อนเจ๊สองคนเนี้ย
มีอะไรหรอคะ
ขอดูสลิปหน่อยสิเมื่อกี้เห็นไม่มียอดโอนเข้ามาเลย เจ๊ดูแล้วเนี่ย
ฉันโอนแล้ว
ไหนไหนมาดูซิ
นี่ฉันมาซื้อของเธอตลอดนะมอลลี่
เร็วๆเลย
ก็สแกนแล้วแต่ยังไม่ได้กดยืนยันเอง
นั่นไงฉันว่าแล้ว เฮ้ย ผมพันตำรวจเอกกมลสัน ผมตามสืบเรื่องเรื่องคุณมานานแล้ววนทั้งสอง ไปจับเขามา ผมมีหมายจับเขาแล้วจับเขาเลย
ค่ะเจ๊
เดี๋ยว
เอาเชิญ
ไป
ทำอะไรอ่ะเชฟ
ลง
โอ้ยไม่ได้เลย
สแกนได้เลยจ้า
น่ารักจริงเลยอ่ะโบ
ขอดูสลิปด้วยนะคะ
โบ
อะไรแก
เธอเป็นไรอ่ะ เธอกินอะไรอยู่ อันนี้น่ารักไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เป็นอะไร
เร็วรีบโอนเงินสักทีสิเนี่ยมันจะบ่ายโมงแล้วนะ จะได้รีบขึ้นไปทำงานเดี๋ยวว่าชอทอก็ตามงานอีกแหละ
เออเออเออกำลังจะโอน พี่โอนแล้วนะจ๊ะ
โอเคจ้า รับยอดจ้า